มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่ทัพภาค 2 ยืนยัน เราไม่เปิดก่อน แต่ถ้าเปิดมาจะไม่คุยแม้แต่คำเดียว ที่สโมสร ร่วมเริงชัย กองทัพภาคที่ 2 อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ได้เดินทางไปรับมอบเครื่องใช้ อุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้ง และผักสดจากกลุ่มองค์กร ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา เพื่อนำไปมอบให้กับขวัญกำลังใจกับทหารตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะ ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นค่ะ แม่ทัพภาค 2 ได้กล่าวขอบคุณ กลุ่มองค์กรต่างๆ ที่ร่วมกันมอบสิ่งของในครั้งนี้ โดยกล่าวว่าตนไปต้อนรับผบ.ทบ.และได้ไปตรวจเยี่ยมกำลังพล ที่แนวชายแดนได้เจอพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่มาต้อนรับก็รู้สึกดีใจ และก็เป็นกำลังใจทั้งเด็กเล็กน้องๆเยาวชนในโรงเรียน เป็นสิ่งที่ประเทศไทยต้องการประเทศชาติแผ่นดินที่ต้องการ พี่น้องประชาชนมีความเป็นหนึ่งเดียวกันในเวลานี้ เราไม่สนใจว่าอะไรจะเกิดขึ้น สนใจแต่ว่าแผ่นดินของเราต้องเป็นของเรา แผ่นดินนี้ต้องไม่สูญไปไหน เราต้องรักษาไว้ให้ลูกหลานของเรา ตนเข้าใจทุกคนที่มายืนพูดที่นี่ พูดได้ไม่นาน พูดไปมันเหมือนกับน้ำตาจะร่วงอะไรสักอย่างหนึ่ง ตนเข้าใจ ที่ตนเองพูดได้เพราะว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ ชินกับความรู้สึกนี้แล้ว ชินกับน้ำจิตน้ำใจ ตนเองอยู่กับประเทศชาติอยู่กับแผ่นดิน ตนเองจะพูดคำว่าแผ่นดินบ่อยมาก ประเทศชาติยังสู้แผ่นดินไม่ได้ ถ้าไม่มีแผ่นดินและประเทศชาติก็อยู่ไม่ได้ สิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหมดที่มอบให้ จะนำไปมอบให้กับน้องๆทหารแนวหน้าด้วยมือของตนเอง ยืนยันทหารที่อยู่กับตนจะปลอดภัยแน่นอน ถ้ายิงก่อนตนจะไม่พูดไม่คุยแม้แต่คำเดียว แต่เราก็จะไม่ยิงก่อนเหมือนกัน แต่ถ้ายิงก่อนคุณต้องทำใจ ทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้ว พร้อมหมดแล้ว ฉะนั้นให้มั่นใจว่าตนจะพาน้องๆทหารทุกคนทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็สัญญาว่าแผ่นดินนี้ไม่ไปไหนอยู่กับพวกเราไปตลอดชั่วลูกชั่วหลาน ต่อมาแม่ทัพภาค 2 นะคะ อัปเดตสัมภาษณ์ขณะที่ขวัญกำลังใจของทหารตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาดีมาก สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ที่พี่น้องประชาชนมอบให้ ตนจะเร่งนำไปส่งถึงมือทหาร ส่วนมาตรการปิดด่านตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่ออกมาล่าสุดนั้น เป็นเพียงการยกระดับความเข้มข้นของมาตรการ แต่ยังคงเปิดให้ประชาชนทั่วไป เดินทางผ่านแดนได้ โดยเฉพาะเรื่องของมนุษยธรรม ผู้ป่วยฉุกเฉินนักเรียน และนักศึกษา สามารถเดินทางผ่านแดนได้ตามปกติ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ